โฟ มารายการหนูนก
เออนั่นน่ะสิ
ค่ะจริงๆเนี่ยเคยเกือบนก
อืม
อืม
แต่สุดท้ายไม่นกค่ะเนี่ยเราชอบคนนี้มากเลยอะไรเงี้ยแบบน่ารักอะไรเงี้ยเขาก็มาชอบเพื่อนเรา
อืม
เอา
เอา
ก็ประมาณว่ามันไม่ได้อยู่กันสองคนหรอก
อืม
มีเราไปด้วยตลอดอ่าใช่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 เราก็ไปด้วยไปแจมกับเขาเพราะเราชอบผัวเขาผัวเขานี่เนาะ
ก็ต้องมีกูไปด้วยตลอด
เป็นโอกาสของเราที่เราเป็นเพื่อนเขาทั้งคู่
อืม
อีผู้หญิงเราก็ให้เพื่อนคนอื่นปลอบไปแต่อีผู้ชายเราก็เข้าไปปลอบ
โอ้ย
เอาก็
เพื่อนอ่ะตอนตอนตอนหลังที่แบบผัวเก่ามาเป็น
อ๋อไม่รู้แล้วหนูชอบใส่ไม่สนใจหรอก
อ้าวเดี๋ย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 ว
สมัยเด็กๆก็จะโพสต์ลงไทม์ไลน์แล้วก็จะมีคนทักเข้ามาในไลน์อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เฮ้ยเป็นไรโอเคหรือเปล่านี่นั่นมันก็จะเริ่มเป็นแบบอ้าวอีนี่คุยอ่ะก็คุยไปก็โอเคอ่ะ
อ๋อมึงทำอะไรอ่ะ
โพสโพส
โพสต์ว่าอะไร
โพสว่าอะไรนะตอนนั้นอ่ะ
เหงาเหงา ลอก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  ลอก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 